อีกครั้งหนึ่ง
แม่ไม่ลดน้ำเนอะน้ำไม่ลดเนอะน้ำไม่ลดเนอะ ไม่เหยียบครับไม่เหยียบครับผม
จับเดี๋ยวละ
พิกัดตรงนี้ ตรงหน้าสวนสาธารณะ โอ้ยโทษโทษโทษ ชนเลย ชนจนจะล้มเลย พิกัดตรงนี้สวนสาธารณะเทศบาลตำบลวานรนิวาสอำเภอวานรนิวาสนะครับฝั่งฝั่ง ฝั่งตรงข้ามก็เป็นสำนักงานสาธารณ สาธารณสุขวานรนิวาสนะครับคุณผู้ชม สิบสอง ยี่สิบวันที่สิบสองเมษายนสองห้าหกหก
หลวงตาให้คนเจ็บ นี่ด้วยนะครับ เก็บไว้เลยบอกว่า
ครับแบ่งน้ำเป็นน้ำมงคลได้เลยหลวงตารับระวังเลยครับแบ่งน้ำเป็นน้ำมงคลได้เลยครับ
อะไรกับน้ำคุณน้องพูดอะไร
เป็นน้ำมงคล
อะไรกับน้ำคุณนะ
แบ่งน้ำเป็นน้ำมงคลได้เลยครับ หลวงตารับระวังได้เลย แบ่งน้ำเป็นน้ำมงคลได้เลยครับ
ไม่ว่าใช่เลยก็ อ๋อ ยกขึ้นยายยกขึ้นยายยกขึ้นยายยกขึ้น
ครับแบ่งน้ำเป็นน้ำมงคลได้เลยครับ
ครับผม
ได้เลยครับ แบ่งน้ำเป็นน้ำมงคลได้เลยครับ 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 แบ่งน้ำเป็นน้ำมงคลได้เลยครับ
สาธุสาธุสาธุ
แบ่งเป็นน้ำมงคลได้เลยครับ
ปลายบูชาที่บ้านนะครับพวงมาลัย
ตาครับโรงเรียนมันเลยไปอีกไกล